ตอนนี้เราก็เดินไปทางประตู
เปรียบแทนต้นว่าต้นไม้ประจำ
ก็จะมีนางรำหลากหลายคนเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมที่จะ
ที่ปรากฏในคติพุทธศาสนาซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งร่มเงาธรรมะและความอุดม
มารำแสดงแล้วนะครับตอนนี้ สวยๆกันทั้งนั้นนะครับนางรำจากอำเภอหนองบัวแดงเนาะ
ความเชื่อนี้สะท้อนการน้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้า
นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับทั้งหมดกว่า
และบุญกุศลที่แผ่ไปทั่ว
1,500 คนนะครับ เตรียมพร้อมที่จะ
งานบุญกระทู้จึงไม่เพียงเป็นการสืบสานพุทธประเพณี
มารำแสดง บนถนนสายดังกล่าวแห่งนี้ครับ
แต่ยังกลายเป็นงานเทศกาลสำคัญที่รวมศิลปวัฒนธรรมขบวนแห่และความสามัคคีของชุมชน
ก็เตรียมพร้อมครับที่จะเป็นการต้อนรับ
ประเพณีงานบุญกระทู้
ท่าน
จึงได้มีการสืบสานมาจนถึงปัจจุบันและวันนี้อีหลาเองผู้เติบโตในอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ
รองนายกรัฐมนตรีในคืนนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาให้ผู้ชมได้ชมก่อน
ได้มีโอกาสเข้าไปดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านหนองบัวแดงทั้งเรื่องปากท้องชีวิตความเป็นอยู่และแก้ปัญหาความทุกข์ยากด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของอีหลาเองนางสาวกาญจนาจังหวัดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต
นะครับคร่าวๆเป็นบรรยากาศแสงสีเสียงของแต่ละคน
4 ชัยภูมิที่ได้รับแรงสนับสนุนจากพรรคกล้า นำโดย ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายอัครา
ทุกท่านได้ประจำจุดพร้อมที่จะเริ่มนะครับขบวนนางรำกว่า 1,500 ชีวิตครับพี่ปอโบครับ
ค่ะในตอนนี้นะคะจะขออนุญาตให้ทุก ค่ะ อดีตท่านนายอำเภอนะคะ และขออนุญาตแนะนำท่านพันตำรวจเอกอานุชาติอูอ่อนค่ะที่ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมในส่วนของประเพณีทุกๆอำเภอ และอีกท่านหนึ่งนะคะท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเขต 3 พื้นที่อำเภอหนองบัวแดงค่ะ เลยนะคะพ่อเมืองของอำเภอหนองบัวแดงเราค่ะท่านนายอำเภอหนองบัวแดงท่านสรวัตรสัมมลีค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะนายสรัญยูบุญลาภค่ะ
พี่น้องคนบ้านเรานะครับทุกท่านได้ประจำจุดพร้อมที่จะเริ่มนะครับขบวนนางรำกว่า
ผู้บริหารอีกหนึ่งท่านนะคะขอแนะนำนายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขปลัดกระทรวงเกษตรของคณะผู้บริหารนะคะ VIP นะคะอีกหนึ่งท่านนะคะรวมท่านที่เป็นค่ะในตอนนี้นะคะจะขออนุญาตให้ทุก
1,500 ชีวิตครับพี่ปอโบครับ
ค่ะ อดีตท่านนายอำเภอนะคะ และขออนุญาตแนะนำท่านพันตำรวจเอกอานุชาติอูอ่อนค่ะที่ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมในส่วนของประเพณีทุกๆอำเภอ และอีกท่านหนึ่งนะคะท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเขต 3 พื้นที่อำเภอหนองบัวแดงค่ะเลยนะคะพ่อเมืองของอำเภอหนองบัวแดงเราค่ะท่านนายอำเภอหนองบัวแดงท่านสรวัตรสัมมลีค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะนายสรัญยูบุญลาภค่ะ
พี่น้องคนบ้านเรานะครับ
ผู้บริหารอีกหนึ่งท่านนะคะขอแนะนำนายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขปลัดกระทรวงเกษตรของคณะผู้บริหารนะคะ VIP นะคะอีกหนึ่งท่านนะคะรวมท่านที่เป็น
อันนี้เป็นมือพิณอีสานของเราครับอาจารย์โสโชคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เล่นสิมื้อเนี่ย
ครับวันนี้ก็ไม้เป็นกรรมการตัดสิน
อ๋อครับผม
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ไม่เล่นก็ได้ไม่เล่น
นี่ อาวุธประจำกาย
ประจำกาย
ขาดไม่ได้ก็เหมือนทหารขาดปืนเนาะ
ใช่
ครับอาจารย์โสโชคของเราครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่หน้าอำเภอหนองบัวแดงนะครับก็สวยงามครับปีนี้คึกคักมาก เดี๋ยวไปดูต่อครับเดี๋ยวเดินไปรอบๆครับ นี่ก็ น้องๆจากตอนนี้ยังอยู่อำเภออยู่บ่หรืออยู่ไส แต่ เคยเจอหลายปีแล้วครับเพิ่งมาเจอน้องเขาอีกครั้งหนึ่ง ยังสวยเหมือนเดิม <laughs>